วัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการตรวจเช็คนะครับผมอาการเสียของเครื่องเชื่อมนะครับผมของ JASIC รุ่น CUT40L207 นะครับอันนี้ลูกค้าแจ้งอาการมาว่าไฟลงกาวนะครับผมแล้วก็ ไม่สามารถตัดได้นะครับผมเบื้องต้นเนี่ยเราก็มาทำการถอด ฝาครอบดูก่อนนะครับผมว่ามีฝุ่นเหล็กเนี่ยภายในเยอะหรือเปล่านะครับผมบางทีบางอาการบางสาเหตุเนี่ยอาจจะเกิดจากพวกฝุ่นเหล็กนะครับ ครับผม หลังจากเราถอดฝาครอบออกมาแล้วนะครับผม เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยตามแผงวงจรเนี่ยครับผมมีในเรื่องของตัวฝุ่นเหล็กนะครับผมค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมให้เราทำการเป่าฝุ่นเหล็กนี้ออกก่อนนะครับผมแล้วค่อยทำการเช็คที่จุดอื่นต่อนะครับ เป่าเข้าไปเลยครับ ครับผมหลังจากที่เราเป่าฝุ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราจะเห็นว่าแผงวงจรเนี่ยสะอาดขึ้นเยอะเลยนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะทำการเสียบปลั๊กแล้วก็ทำการตั้งลมในการกดตัดนะครับผมเรามาเช็คที่ ตัวหัวตัดก่อนนะครับผมหัวตัดเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าแจ้งมาว่าตัดไม่สามารถตัดได้หรือว่าไฟลงกาวเนี่ยเราต้องมาดูที่หัวตัดนะครับผมว่ามีจุดชำรุดหรือเสียหรือเปล่า ครับผมจุดแรกนะครับผมที่เสียเลยเนี่ยก็คือตัวแหวนรองอากาศตัวนี้นะครับผมแตกนะครับผมแล้วก็จุดที่2เนี่ย จากสายตานะครับผม ตัวอิเล็กโทรดตัวนี้ไม่ได้มีการหมุนแน่นนะครับผมทำให้เกิดตัวอิเล็กโทรดเนี่ยเกิดการ spark นะครับผมเนี่ยครับตัวหัวตัวเนี้ยเกลียวตัวเนี้ยครับจะค่อยๆเสียไปเรื่อยๆนะครับ การตัดเนี่ยก็จะตัดไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับผม
ฟรี
เราก็มาทำการเปลี่ยนกันครับ
ยังงงอยู่ เกี่ยวอะไรกับ CDE ก็ไม่รู้
อิเล็กโทรดเนี่ยเราต้องหมุนเข้าไปครับผมแล้วก็ใช้คีมนะครับผมในการหมุนบิดให้แน่น ครับผมจากนั้นเราก็ใส่แหวนรองอากาศตัวใหม่เข้าไปครับ
เขาบอกว่า ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันเป็น ไม่ได้เป็นผม อ๋อพอดีพอไปเอบีเขาให้ไปดูเขาบอกมันเป็นเมลจาก เขาวัดผลจากยอดไลค์ที่เราทำกัน
ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนคลิปไหนผม
ไม่ทำเชี่ยทำเยอะแยะเลยไม่งงที่หมายเลยอ่ะ โอเคถ่ายวิดีโอ
ครับผมเราใส่แหวนรองอากาศเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นเนี่ยไอตัวอิเล็กโทรดเนี่ยถ้าเป็นลักษณะแบบนี้แนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเรา test เครื่องก่อนครับ ครับผมหลัง